เพราะเดี๋ยวนี้มันมีการแสวงหา ค้นหาตัวเองนี่มากเหลือเกิน แต่ว่าไปหาด้วยวิธีอื่น แต่เราเนี่ยค้นหาตัวเองตามวิธีของพระพุทธเจ้า มั่นใจ พระเจ้าเป็นศาสดาเอกของโลกแน่นอนเลย มีผู้เดียวมีองค์เดียว ที่สามารถ รู้วิธีที่จะทำให้เราค้นพบตัวเราเองได้ ใจสบายนี่แหละเป็นต้นทางใจสงบนี่แหละเป็นต้นทาง ที่จะทำให้เรามีสติมีปัญญา รู้เข้าใจชีวิตของตัวเอง สามารถค้นพบตัวเองได้ใจต้องสงบซะก่อน เพราะถ้าใจเราไม่สงบมันไหลออกไปหมดเลย มามองดูตัวเองก็เห็นแต่ความคิด ในความคิดนั้นก็มีความรู้สึกสบายไม่สบายอยู่ในนั้น เมื่อมันสบายไม่สบายมันก็ปรุงแต่ง ไม่สบายก็ปรุงแต่งแบบไม่สบายอ่ะ วนไปเวียนมาปรุงแต่งมากขึ้นก็ไม่สบายเพิ่มขึ้นอย่างคนมีความทุกข์เนี่ย มันจะปรุงแต่งทำให้ตัวเองเป็นทุกข์มากขึ้น สุขก็ปรุงแต่งปรุงแต่งก็เป็นแค่ความคิดอ่ะวนเวียนเหมือนกับหลอกตัวเองไปเป็นพักๆอ่ะชั่วขณะชั่วขณะไม่ได้มีอะไรเลยความสุขก็มีความทุกข์ซ่อนอยู่ คือความไม่สบายใจเนี่ย ได้อะไรมามีความสุขก็กลัวมันหายไปกลัวคนอื่นมาแย่งมาชิงไปเนี่ยกลัวมันหายกลัวมันหมดกลัวมันสิ้นเปลืองไปหมดไป เนี่ยมันยังมีความทุกข์ซ่อนอยู่ ถ้าเราไม่สามารถที่จะค้นพบตัวเองได้ เราต้องมีความทุกข์อย่างแน่นอน เราก็จะหนีไม่พ้นความทุกข์ ต้นทางของการค้นพบตัวเองก็คือทำจิตเราให้สงบซะก่อน เอาจิตเราเข้ามาอยู่กับตัวเองเข้ามาอยู่กับตัวเองเข้ามาอยู่ตัวเอง แต่ต้องระวังไม่ให้มีความอยาก แค่ได้ทำแค่ได้ทำได้ทำ อยู่ตัวเองก็คือเอามาอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเช่นอยู่กับลมเข้าลมออกพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็เจริญอานาปานสติ มีสองอย่างที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ว่าในสมัยพระพุทธเจ้าเป็นโพธิสัตว์อยู่พระองค์กระทำบำเพ็ญตลอดเวลาเลย ทุกชาติที่เกิดมายังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าสิ่งที่เราตถาคตกระทำบำเพ็ญ ตลอดเวลา ในสมัยที่เราตถาคตยังเป็นโพธิสัตว์อยู่มีสองอย่าง สองอย่างนั้นคืออะไรบ้างหนึ่งก็คือว่า เราตถาคตไม่เคยเบื่อหน่ายในการทำบุญทำกุศลคุณงามความดี ไม่เคยสันโดษไม่เคยพอว่าเราเนี่ยทำมามากแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เคยมีคำว่าอิ่มพอ ทำอยู่ตลอดเลยจนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเลยทำคุณงามความดีเรื่อยไปทานก็ทำไปช่วยเหลือเกื้อกูลส่วนรวมก็ทำไปจิตอาสาโน่นนี่นั่นช่วยคนนั้นคนนี้ทำไปทำเรื่อยไปความดีขึ้นชื่อว่าความดีทำแล้วดี อันที่สอง ก็คือเราเจริญสติ เจริญสติตลอด นี่ก็คือไม่เคยอิ่มพอเหมือนกันไม่เคยเบื่อหน่ายไม่เคยสันโดษยิ่งทำมากยิ่งดีการเจริญสติเนี่ย พระองค์เจริญอานาปานสติก็คือใช้ลมเพราะลมนี่มันมีอยู่แล้วทุกคนลมเข้ารู้ลมออกรู้หรือใครจะใช้พุทโธกำกับเข้าไปก็ได้ลมเข้าพุทลมออกโธ เอาต่อไปนี้ ลองสงบใจบูชาพระพุทธเจ้าดูนะ สงบจิตใจบูชาพระพุทธเจ้า ถ้ามันไม่สงบก็ไม่เป็นไรแค่ได้ทำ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 ขอให้ได้ทำขอให้ได้ทำขอให้ได้ทำขอให้ได้ปฏิบัติ เรียกว่านี่แหละเรียกว่าปฏิบัติบูชา สำรวมจิตเข้ามาสำรวมจิตเข้ามาถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อันนี้กับบุญมาก มากที่สุดเลยมากกว่าทานด้วยมากกว่าศีลด้วย เพราะมันเป็นเนื้อหาที่ทำให้จิตของเรามันมีความสุขความสบาย มันเป็นเนื้อหาของบุญโดยตรงเลยอ่ะ บุญคือเครื่องชำระจิต ชำระจิตเราให้สบายสบาย ถ้ามันมีความไม่สบายก็บอก เรากำลังสบายกำลังสบายกำลังสบายหายใจเข้าสบายหายใจออกสบาย คือไม่รู้ละทำยังไงก็ได้ให้มันสบายสบายตอนนี้เรามานั่งอยู่ที่นี่แล้วนะเนี่ยเราสามารถทำบุญนะเพราะวันนี้มีพระมาเยอะเลยเราได้ทำบุญเต็มที่แล้วครูบาอาจารย์มากันเราก็ได้ใส่บาตรได้ถวายข้าวปลาอาหารได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าด้วย ขณะนี้เราก็กายเราก็อยู่ตรงนี้ เราไม่ให้จิตเราออกไปข้างนอก ไม่ต้องไป ไหลออกไปข้างนอกให้มันอยู่ให้มันอยู่แต่ไม่ใช่บังคับนะเอามาอยู่กับลมให้มันอยู่กับลม จะว่าบังคับก็ใช้สตินั่นแหละควบคุมเอาไว้ ตัวสตินั้นมันมีอะไรที่ควบคุมจิต ถ้าสติอ่อนมันจะเผลอปุ๊บไปเอาเผลอไปก็แล้วไปสิ จิตเราไม่ได้หายไปไหนนี่เดี๋ยวมันก็กลับมารู้ตัวมันก็กลับมา อย่าไปกังวลใจเกี่ยวกับความคิด จิตเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ได้นึกคิดปรุงแต่งอารมณ์ได้ น้อมไปสู่อารมณ์เสมอ จิตก็ต้องเป็นธรรมชาติอย่างนี้เองเพราะนั้นเราจะเอามาอยู่กับลมหรือเอามาอยู่กับคำบริกรรมมาอยู่กับอะไรก็ตาม ธรรมชาติของจิตมันก็มีอยู่ มันนึกคิดปรุงแต่งอารมณ์ได้เดี๋ยวก็นึกเรื่องนั้นขึ้นมาคิดนึกปรุงแต่งไปเนี่ย นี่แหละคือธรรมชาติของมันเราก็อย่าไปท้อใจ อย่าไปคิดว่าเรานี่ทำไม่ได้หรือมันทำยาก ทำอะไรทีแรกทีแรกมันก็ยากทั้งนั้นแหละแต่พอเราทำไปทำไปมันจะชำนาญขึ้น แค่หัดว่ายน้ำอย่างนี้มันก็ยาก แต่พอเราว่ายบ่อยๆบ่อยๆมันก็ชำนาญขึ้นทุกอย่างล่ะ การปฏิบัติจิตก็เหมือนกันแรกๆก็เหมือนจะยากเหมือนจะทำไม่ได้ แต่ทำไปทำไปทำไป เดี๋ยวมันก็ทำได้พอทำได้ขึ้นมาจิตใจแล้วก็มีคุณสมบัติที่ดีงามขึ้นมามีคุณภาพขึ้นมา จิตมันเป็นธาตุรู้ คำว่าธาตุรู้คือมันเป็นอิสระอยู่แล้ว มันแค่รู้ให้มันรู้อยู่โดยที่ตัวมันเองเนี่ย เป็นธรรมชาติด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ร่างกายถ้าจิตมันวางได้ร่างกายมันก็เป็นอันหนึ่งเป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง เวทนาทางกายก็เป็นแค่เวทนาของกาย ตัวจิตเนี่ยมันสามารถหดตัวของมันเองเข้ามาเป็นตัวของตัวเองเด็ดขาด ต้องเด็ดขาดด้วยนะหมายว่ามันไม่เอาอะไรเลยไม่เกาะไม่เกี่ยวอะไรเลย มันเป็นแค่ธาตุรู้ เป็นธาตุรู้ธรรมชาติที่แค่รู้ รู้แล้วก็วางด้วยไม่ใช่รู้แล้วเอา ไม่ได้จับไม่ได้ฉวยไม่ได้หยิบอะไร แม้จะมีเวทนามันก็รู้ว่าเป็นเรื่องของร่างกาย ไอ้จิตเนี่ยมันไม่มีเวทนา ตัวจิตน่ะมันเป็นแค่ตัวรู้รู้ว่ากายมีเวทนา ถ้ามันรู้จริงมันต้องรู้ว่าจิตเนี่ยเป็นแค่นามธรรม เป็นธาตุชนิดหนึ่ง ธาตุหมายว่าสิ่งที่ทรงตัวอยู่ได้ โดยธรรมชาติของมัน มันจึงเป็นแค่วิญญาณธาตุ คือธาตุที่รู้อารมณ์ได้ ให้จิตมันเป็นแค่ธาตุเป็นแค่ธาตุ ธาตุที่แค่รู้อารมณ์แค่รู้แค่รู้แค่รู้ ความรู้ทั้งหมดมันจึงประมวลเข้ามาหาจิตเข้ามาหาจิตแล้วมันต้องรู้ว่าตัวมันเองเนี่ย เป็นแค่ธาตุรู้เว้ย มันไปหยิบฉวยอะไรไม่ได้จะเอานู่นเอานี่มาเป็นจิตเป็นเราไม่ได้เด็ดขาด เพราะมันเป็นแค่ธาตุรู้สักแต่ว่าธาตุเฉยๆหรือสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น แต่มันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยได้เพราะว่ามันอาศัยกายอยู่ ถ้าร่างกายของใครมันมีความเจ็บป่วยไข้มีเวทนงทนาเนี่ย ถ้าความรู้อันนี้มันไม่แจ้งไม่ชัดจิตมันก็จะออกไปหยิบฉวยเอาเวทนาเหล่านั้น ว่าเป็นเราเป็นของเราหลงไปว่าจิตเป็นเวทนาของจิต ว่าจิตมีเวทนาว่าเวทนาเป็นจิตจิตเป็นเวทนาไป จริงๆโดยธรรมชาติแล้วมันเป็นแค่ธาตุธาตุรู้ธาตุรู้ ไม่ใช่เป็นเวทนาธาตุมันเป็นธาตุรู้ ไม่ใช่สังขารธาตุมันเป็นธาตุรู้ให้มันรู้อยู่อย่างเดียวรู้อย่างเดียว รู้อยู่อย่างเดียวรู้อยู่ข้างในนู่น ต้องกล้าหาญที่จะวางที่จะปล่อยมันให้มันเป็นธาตุแสดงว่ามันเป็นธาตุตามธรรมชาติจริงๆมันก็เฉยสิเฉยสิ เฉยไม่เฉยก็ช่างเราใส่ความรู้เข้าไปแล้วนี่ความรู้ที่ตรงกับความจริงนี่แหละคือโยนิโสมนสิการ ขั้นลึกซึ้งลึกซึ้งจนกระทั่งจิตมันวางทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ตัวมันเองก็เป็นสักแต่ว่าธาตุ ให้มันเป็นธาตุให้มันเป็นธาตุธาตุรู้มันจะรู้หรือไม่รู้ก็เรื่องของมันมันเป็นแค่ธาตุแล้ว นี่เรียกว่าวางจิตวางจิต ไอ้เรื่องร่างกายไม่ต้องเป็นห่วงแล้วมันรู้มานานแล้วของเกิดแก่เจ็บตาย ธาตุดินน้ำลมไฟ มันเป็นวัตถุธาตุเป็นรูปธาตุเป็นรูปขันธ์ มันก็เป็นแค่ธรรมชาติเหมือนกัน นี่คือตัวปัญญาปัญญามาช่วยทำให้จิตมันเข้าไปหาความจริง เพราะนั้นในระหว่างที่จิตเนี่ยมันอยู่ด้วยกายอาศัยกายอยู่ โดยธรรมดามันก็ธรรมดาแหละ เวลาร่างกายมันเจ็บป่วยไข้เป็นอะไรขึ้นมามันถูกดันบ้างถูกปดบ้างถูกบีบบ้าง ทำให้แน่นอึดอัดขัดข้องบ้าง ถ้าปัญญาของเราหรือกำลังของเราเหตุปัจจัยของเรามันไม่ถึง มันก็ต้องไปเกาะไปเกี่ยวเวทนาเป็นธรรมดา แต่ว่าเรากำลังที่จะสอนจิตเราให้มันรู้เลยอ๋อเวทนามาก็จิตมันจะได้รู้ไงเพราะฉะนั้นต้องเข้าไปหาจิตให้ได้ธาตุรู้ธาตุรู้อยู่ไหน ให้มันรู้อยู่เฉยรู้อยู่เฉย อันนี้เราต้องเชื่อเด็ดขาดลงไปว่าจิตของเราเป็นแค่ธาตุรู้ มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้มันจะเป็นเวทนาธาตุไม่ได้เวทนาธาตุมันอยู่ที่ร่างกายเท่านั้น จิตไม่มีเวทนา แต่มันจะมีเวทนาก็ต่อเมื่อตัวจิตเนี่ย มันไปเสวยมันไปเอาเข้ามา เวทนาจึงแปลว่าการเสวยอารมณ์ จิตไปเสวย ทุกขเวทนา เวทนามันก็เข้ามาทำให้จิตเป็นทุกข์ แต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่เวทนาธาตุมันไม่ใช่ธาตุรู้ ไม่ใช่วิญญาณธาตุตัววิญญาณธาตุคือตัวรู้นี่ ผลเวทนาก็กลายเป็นสิ่งถูกรู้ไปจะเป็นเวทนาทางกายก็ตามเวทนาทางจิตก็ตาม จิตต้องกล้าหาญที่จะปล่อยนี่คือปัญญา ปัญญาที่มันรู้แจ้งปัญญาขั้นสุดท้าย เพราะบางครั้งพระเจ้าจึงตรัสว่าจิตเดิมแท้เนี่ย หมายถึงจิตที่นิพพานอยู่แล้วก็หมายถึงจิตที่มันเข้าไปถึงความจริงนี้ หรือจิตเข้าไปถึงธรรมชาติที่มันเป็นธาตุรู้โดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วมันจึงยึดอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเรายังไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ เราก็ต้องรู้ว่าข้างนอกเนี่ยมันเป็นรูปธาตุก็เป็นให้มันเป็นรูปธาตุไปจิตเราก็ดูเฉยๆไว้ก็ยังเป็นธาตุรู้อยู่ระดับหนึ่งยังปล่อยไม่หมดมันยังปล่อยไม่หมดมันก็เอารู้ไปก่อนรู้ไปก่อนรู้ไปก่อน อย่างน้อยมันก็ถูกทางแล้ว ถูกทางแล้วอันอื่นก็เป็นแค่สิ่งถูกรู้ไป จิตก็เป็นผู้รู้ไปเนี่ย เพราะผู้รู้มันจะไปเป็นสิ่งถูกรู้ไม่ได้ เพราะเวทนาเกิดขึ้นเวทนาก็เป็นแค่สิ่งถูกรู้ เพราะเราก็ต้องอยู่กับผู้รู้ผู้รู้ที่ไม่เป็นอะไรเลย ไม่เป็นอะไรนิ่งเงียบเป็นธาตุ นิ่งเงียบ เป็นสักแต่ว่าธาตุแต่รู้อารมณ์ได้เฉยๆไม่หลงว่าวิญญาณธาตุเป็นเราด้วย เพราะมันเป็นสักแต่ว่าธาตุเราจะไปเอาธาตุมาเป็นเราได้ยังไงอ่ะ เพราะฉะนั้นตัววิญญาณธาตุมันเป็นแค่ธาตุรู้ไม่ใช่สัญญาธาตุ ไม่ใช่เวทนาธาตุ ไม่ใช่สังขารธาตุ มันเป็นแค่วิญญาณธาตุ เวลาเราเอาวิญญาณธาตุมาใช้ทำงาน เราก็เรียกว่าจิตตธาตุ มโนธาตุ มันก็เลยคือตัววิญญาณธาตุ แต่มาสมมุติว่าเป็นเรา เป็นเราชั่วคราวอ่ะ เราก็เรียกมันว่าจิตตธาตุมโนธาตุ ใครจะบอกว่าเป็นใจก็ธรรมดาเพราะว่าเวลาใช้สื่อสารกัน โอ้ใจไม่สบายเลย นี่มันไปเอาเวทนามาเอาทุกขเวทนามา แต่จะไปสื่อสารกันบอกโอ้ตอนนี้วิญญาณธาตุของฉันนะมันเสวยทุกขเวทนาใครจะไปรู้เรื่องล่ะ มันต้องใจไม่สบาย เอาเป็นอะไรล่ะ โอ้ยสามีไปมีกิ๊ก ตอนนี้มโนวิญญาณธาตุของเราน่ะ มันไปเสวยทุกขเวทนา เอ้าเธอมีทุกขเวทนาอะไรล่ะ สามีมันไปมีอุปทานในเรื่องผู้หญิงอื่นนะ มันจะไปรู้เรื่องกันได้ยังไงอ่ะ มันก็พูดภาษาคนธรรมดานี่แหละ โอ้ใจไม่สบาย หรือว่าจิตไม่รู้เป็นไงไม่สบายเลยเนี่ยก็ยังพอฟังได้ส่วนใหญ่มันก็พูดถึงใจใจ สรุปแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นเราได้เลยเป็นธาตุหมดเลย มีรูปธาตุกับนามธาตุรูปธาตุ สัญญาก็สัญญาธาตุ คือถ้าพูดในเรื่องธาตุแล้วก็คือมันเป็นธาตุหมดเลยอะ วิญญาณวิญญาณธาตุสังขารก็สังขารธาตุเวทนาก็เวทนาธาตุ นิพพานก็นิพพานธาตุ คือมันเป็นธรรมชาติไปหมดอะมันเอาอะไรไม่ได้ นิพพานก็นิพพานธาตุสังขารก็สังขารธาตุ วิสังขาร ก็วิสังขารธาตุ มันมีแต่ธาตุ นิพพานธาตุ พออรหันต์ที่ท่าน กิเลสนิพพานแล้วสะอุปาทิเสสนิพพานธาตุก็ยังเป็นธาตุระดับหนึ่ง แต่ท่านนิพพานก็อนุปาทิเสสนิพพานธาตุคือสุดท้ายลงสู่ธาตุหมดเลย เราอยู่ตรงไหนเราอยู่ตรงไหนก็แค่ความหลง แล้วรู้สึกว่าเป็นเราขึ้นมา มันจึงต้องเข้ามาดูความจริง เห็นความจริงแจ่มแจ้ง เวลามีเวทนาทางกายขึ้นมามันจะไม่ติดเลยเพราะมันรู้แล้วว่าตัวมันเองอ่ะตัวจิตเองน่ะเป็นวิญญาณธาตุมันแค่ธาตุรู้ธาตุรู้ธาตุรู้ อย่างอื่นก็เลยเป็นเรื่องข้างนอกหมดเลยอ่ะ ข้างนอกเลยอ่ะธาตุรู้เป็นธาตุรู้อยู่อย่างนั้นเลยอ่ะ นี่เรียกว่าจบ นี่คือพูดให้มันจบ มันไม่ได้หยิบฉวยอะไรมาอีกเลยเพราะตัวมันเองก็เป็นแค่ธาตุ เพราะฉะนั้นตัวที่รู้มันเองตัวมันเองว่าเป็นธาตุก็คือปัญญา รู้ว่าสุขสรรพสิ่งเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติก็คือตัวปัญญา ตัวปัญญาของจิตโดยที่มันเห็นแจ้งความจริงไปด้วยมันจึงเรียกว่าญาณ วิชา เมื่อมีวิชาอวิชชาก็ดับไป มันมีแต่ความรู้ความไม่รู้ดับหมด ดับหมดจดรู้แม้กระทั่งว่าตัวรู้เองตัวจิตเองก็เป็นสักแต่ว่าธาตุ จบ ทำได้ก็จบ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่อย่างนั้น พอมันเห็นแจ้งชัดแล้วทีนี้พอมันคลายออกมาแล้วมันก็ต้องมาอยู่กับโลกสมมุติต่อไปแต่ความรู้อันนี้ มันไม่หายไป มันก็มาทำให้ดำเนินชีวิตไปอย่างถูกต้องตรงกับหลักของธรรมะ แล้วมันก็เป็นธรรมะขั้นที่เรียกว่าสูงสุด การดำเนินชีวิตมันจึงถูกต้องเที่ยงตรงที่สุด เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์ของโลกหรือว่า กฎเกณฑ์อะไรก็ตามถ้ามันออกมาจาก จิตใจที่เข้าถึงธรรมะสูงสุด มันจึงเป็นธรรมะ สูงสุดทำให้การดำเนินชีวิตถูกต้องที่สุด มันจะไม่เอ็นเอียงไม่ทำเพื่อใคร แต่มันทำเพื่อ ความถูกต้องเพราะมันออกมาจากจิตใจที่ถูกต้อง พอทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อมันเข้าถึงนิพพาน นิพพานธาตุไม่ใช่นิพพานเป็นเราด้วยมันเป็นธาตุด้วยนิพพานอ่ะ เข้าถึงก็ตัววิญญาณธาตุมันเข้าถึง มันไม่ใช่เราเข้าถึง แต่เวลาพูดกันเวลาสมมุติกันสื่อสารกันมันก็ต้องมีเรามีเขาอยู่ต่อไป สำคัญตรงความรู้ที่อยู่ข้างในนั้น เนี่ยความแตกต่าง เนี่ยความแตกต่างของพระพุทธเจ้ากับความแตกต่างของคนทั่วไปธรรมดา ก็เพราะคือจิตของพระพุทธเจ้าท่านรู้แจ้งหมด แล้วตัวจิตนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย สักแต่ว่าธาตุอยู่อย่างนั้น สัตว์มันก็มีจิตเหมือนกันแต่จิตของมันเต็มไปด้วยอวิชชาธาตุ มันไม่มีวิชา ธาตุเกิดขึ้นในจิต ปุถุชน ก็มีจิตรับรู้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไร ยืนมาถูกต้องจิตมันก็ไปเสวยเอาเข้าไปอินเข้าไปกินเข้าไป มันก็เลยเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาในโลก เพราะคนกับสัตว์ก็เลยไม่ต่างกันตรงนี้เพราะสัตว์ก็มีจิตมันก็ เวลากระทบอารมณ์มันก็เกิด ความรู้สึกขึ้นมาสุขทุกข์หวั่นไหวปรุงแต่งตามธรรมชาติตามสัญชาตญาณของมัน มนุษย์ที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันก็ปรุงแต่งไปตามสัญชาตญาณหรือตามอำนาจของกรรม แต่ว่ามนุษย์ที่มีธุลีในดวงตาน้อย ก็คือฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วก็เอามาปฏิบัติตามจิตก็รู้ขึ้นรู้ขึ้นรู้ขึ้น รู้ความจริงแล้วมันก็คลายออกคลายออกคลายออก รู้จนกระทั่งมันรู้ถึงตัวจิตตัวที่ไปรู้นั้นมันก็เป็นธาตุ สักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น มันยึดถืออะไรไม่ได้มันก็เลยจบ จบตรงที่มันไม่ยึดจิต ความรู้สูงสุดก็คือไม่ยึดจิต จากนั้นจิตก็วางทุกสิ่งทุกอย่าง วางตัวเองแล้วก็จบลงไป เพราะปัญญาก็แค่ว่าเป็นเครื่องอาศัย ทำให้มันเข้าถึงจุด สูงสุด ของธรรมชาติ คือไม่มีอะไรเป็นอะไรจบ เพราะนั้นจิตมันก็อยู่เฉยๆควรทำอะไรก็ทำไปมันก็ต้องเกี่ยวข้องกันไป เวลาออกมาอยู่กับสมมุติมันก็อีกแบบหนึ่ง เวลาเข้าไปสู่วิมุตติมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่มันก็อยู่ด้วยกันน่ะ ลืมตาขึ้นมาเจอคนนู้นคนนี้ก็อ้าวสมมุติมาอีกแล้ว ก็ทำไปตามสมมุตินั้น พอมันจบเรื่องนี้ไป เข้าไปข้างในมันก็เข้าไปสู่วิมุตติมันก็ไม่มีอะไร ก็เลยเหมือนกับอยู่ด้วยกันน่ะ
เอาวันนี้ก็พอแค่นี้นะ